ตองนันนอนเลยนอนนอนนอนก็เถอะน่ะนอนพูดดีๆเจนอนทำไมที <Sen Heck no>? ท่นี่เป็นโรงเรียนไปดีเจเลก่อนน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 อนจะให้นอนทำไมฉันก็นับมาแล้วจริงเหรอจริงไม่นอนไม่ได้เลย โอ้ยเกดไปมด้ป่ะผานะผ้าผ้ของกูคือผ้าป่านเร็วมานั่งนี่ของครับแตได้แต่ได้คืนเท่าไรี่นี้ก็ห้ารอยเราไปกลับบ้านโดเบาเลยอ้าวได้นอนหรอได้นอนไปแล้ว ไปไหนให้เจมมาเฮ้ยเอล้าเอาผามาเร็วดินแรงดังผมทำให้ทาตีฉันมาได้แล้นพะเจ้าค่ะไปโดเลงเอาามาเยเลยนะนอนก่อนเลยเล่นตลกจังเลยเล่นตลกจังเลยเดนราหันกลับถูกแล้วนดูก็นั่งอยู่ทั้งนู้น

ข้าพุทธิ์อ่ะของสุนฉันมัน อันนี้จริงๆ จงมีเปล่งอธิถาพลังมีไหม

เร่าโดนไม่เฉยไม่ได้นมีนะเขาพาได้แค่เนี่ยใครจะไปอดใจไหวแล้วก็อยากจะแต่งงานกับตัวชายไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเขารู้ว่าเราหลอกหลอกเราไม่บอกอะไรให้เราเฉยเฉยใครจะไปนี้เดี๋ยวเราค่อยบอกเขาที่หนังตอนนี้แต่ไปเลยนะวชาย